สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ผมนายวินิต บู่วงศ์ เลขานุการสาขาพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย จังหวัดชลบุรี วันนี้ก็มีหลากหลายประเด็นที่จะมาคุยกัน วันนี้เริ่มประเด็นแรก ขอเชิญชวนพี่น้องกรรมกรผู้ใช้แรงงาน พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ร่วมกันสนับสนุนพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย ในช่วงนี้เป็นช่วงที่ผู้ที่มีหน้าที่ที่ต้องจ่ายภาษี ยื่นชำระภาษี งวดประจำปี 2567 วันนี้ผมมาเชิญชวนพี่น้องกรรมกรผู้ใช้แรงงาน และพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ร่วมกันสนับสนุนพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย โดยกรอกรหัสบริจาคภาษีให้พรรคการเมือง 076 ย้ำนะครับ รหัส 076 ซึ่งการบริจาคภาษีให้พรรคการเมือง เป็นไปตามร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง บริจาคภาษีได้ไม่เกินท่านละ 500 บาท ผมย้ำอีกครั้งหนึ่ง การบริจาคภาษีให้พรรคการเมืองนั้น เป็นภาษีที่พี่น้องกรรมกรผู้ใช้แรงงาน เป็นภาษีที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนเสียอยู่แล้วครับ ไม่ได้จ่ายเพิ่มแต่อย่างใดทั้งสิ้น เงินภาษีที่เราจ่ายให้รัฐบาลอยู่แล้ว เราก็แสดงความประสงค์สนับสนุนพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย รหัสพรรค 076 เพื่อพรรคการเมืองที่มีแนวคิดใหม่ๆ พรรคการเมืองที่อาสาเข้าไปทำงานการเมือง เพื่อพี่น้องประชาชนทุกคน เพื่อพี่น้องกรรมกรผู้ใช้แรงงาน และเพื่อคนส่วนใหญ่ ไม่ใช่เข้าไปเล่นการเมืองเป็นธุรกิจครอบครัว ทำทุกอย่างเพื่อพวกพ้องและตัวเอง ก็ขอเชิญชวนพี่น้องกรรมกรผู้ใช้แรงงาน และพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศอีกครั้งหนึ่ง กรอกรหัสพรรคการเมือง สนับสนุนพรรคการเมืองที่ภาษีที่เราเสียให้รัฐ รัฐจะจัดสรรมาให้ คนละ 500 บาท รหัส 076 นะครับ เชิญชวนสนับสนุนพรรคการเมืองใหม่ๆ อุดมการณ์ใหม่ๆ พรรคสังคมประชาธิปไตยไทย พรรคการเมืองที่ไม่รับเงินนายทุนมาบริหารพรรคแม้แต่บาทเดียว เพราะเราอาสาจะเข้าไปทำงานการเมือง ไม่ใช่เข้าไปเล่นการเมือง อันนี้ประเด็นแรกที่จะมาเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องกรรมกรผู้ใช้แรงงาน และพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ถ้าอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงของประเทศไทย ต้องสนับสนุนพรรคการเมืองที่มีอุดมการณ์และความมุ่งมั่น ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 อย่างเข้มข้นมาเป็นนโยบายพรรค สนับสนุนพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย รหัสบริจาคภาษี 076 ประเด็นต่อมา ผมเชื่อว่าพวกเราได้ยินกันจนชินชาหูว่า ค่าแรงแพง ของก็ต้องแพง ของถูกแต่ค่าแรงแพง มีจริงๆ และวันนี้ผมจะนำมาเป็นตุ๊กตาตัวอย่าง เพื่อส่งเสียงไปยังรัฐบาลว่า ถ้าดำเนินนโยบายแบบนี้ จะพลิกฟื้นประเทศได้ พี่น้องกรรมกรผู้ใช้แรงงาน พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศจะอยู่ดีกินดีอย่างแน่นอนครับ ยกตัวอย่างประเทศไต้หวัน เขาทำได้อย่างไรครับ ปกติเราเคยได้ยินของแพง ค่าแรงถูก หรือถ้าค่าแรงแพง ค่าครองชีพก็ต้องแพงใช่ไหม แต่มีประเทศที่ทำได้ ของถูกค่าแรงแพงครับ นั่นคือประเทศไต้หวัน ซึ่งเขายึดหลักสามประเด็นหลักๆ ที่ไต้หวันเอาจริงเอาจัง ถ้าคลิปนี้ไปถึงหูพรรคร่วมรัฐบาลหรือที่ปรึกษารัฐบาลจะนำโมเดลนี้ไปใช้ก็ได้นะครับ ประเด็นแรกที่ประเทศไต้หวันเขาเอาจริงเอาจัง การที่รัฐบาลเข้ามาทำให้ค่าใช้จ่ายสำคัญสำคัญถูกลง ที่เห็นได้ชัดเจนก็คือ หนึ่ง ราคาน้ำมันที่ไม่มีภาษีซ้ำซ้อน หรือค่าเดินทางที่ถูกลง เช่นรถบัสในเมือง 15 บาท ตลอดสาย ค่ารถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย หรือค่ารักษาพยาบาลที่มีโครงการประกันสุขภาพส่วนกลาง คนก็เข้าถึงการศึกษาที่ดีแทบทั้งประเทศ ไม่ต้องไปจ่ายแพงๆ พอลดค่าครองชีพลงได้ คนก็มีเงินเหลือมากขึ้น และสงสัยไหมว่า เอาเงินจากไหนมาอุดหนุน เพิ่มเติมนะครับว่า ราคาน้ำมันในประเทศไต้หวันนั้น ไม่มีภาษียุบยิบในราคาน้ำมันเหมือนบ้านเราครับ สำหรับราคาน้ำมันบ้านเรานั้น ยกตัวอย่าง สมมุติว่าราคาหน้าโรงกลั่น 22 บาทจุด 0459 ภาษีสรรพสามิต 5.99 บาท ภาษีเทศบาล 0.5990 บาท กองทุนน้ำมัน 1.99 บาท กองทุนอนุรักษ์พลังงาน 0.100 บาท ภาษีมูลค่าเพิ่ม 1.8721 บาท ค่าการตลาด 0.6289 และภาษีมูลค่าเพิ่มอีก 0.0440 นี่คือโครงสร้างราคาน้ำมันในประเทศไทยครับ มันถึงแพงไงครับ นอกจากราคาสมมุติว่านำเข้าจากสิงคโปร์แล้ว แต่ขุดที่อ่าวไทยมากลั่นที่ศรีราชา แต่ราคาสมมุติว่านำเข้าที่สิงคโปร์ นี่ว่าแพงอยู่แล้ว นี่บวกสารพัดภาษีเลยครับ สรรพสามิต เทศบาล กองทุนน้ำมัน กองทุนอนุรักษ์พลังงาน ภาษีมูลค่าเพิ่ม ค่าการตลาด นี่มันจะไม่แพงได้ไงครับ ราคาน้ำมัน ทำไมไต้หวันเขาทำได้ครับ ไต้หวันนี่ไม่มีแหล่งขุดเจาะน้ำมันด้วยซ้ำ ไทยมีแหล่งขุดเจาะ แต่ดันไปสมมุติว่านำเข้าจากสิงคโปร์ และบวกภาษียุบยิบ นี่ยกตัวอย่างให้เห็นว่า ถ้ารัฐบาลเอาจริงเอาจัง มันทำไมจะทำไม่ได้ครับ ทุกวันนี้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคแพงเพราะอะไร น้ำมันยังแพงครับ นี่ต้นทุนการขนส่งครับ ต้นทุนการผลิตครับ แล้วอย่างอื่นจะไม่แพงได้ไง ค่าแรงก็ถูกอีกครับในไทย ประเด็นที่สองที่ประเทศไต้หวันเขาเอาจริงเอาจัง ว่าทำไมเขาถึงทำได้ ค่าแรงแพงแต่ของถูก ประเด็นที่สอง ส่งเสริมการแข่งขันในประเทศที่ไม่ได้ส่งเสริมเฉพาะบริษัทใหญ่ๆ แต่มีหน่วยงานด้านการผูกขาดที่ทำงานอย่างจริงจัง เพื่อให้เกิดการแข่งขันของธุรกิจต่างๆ ในประเทศ พอมีการแข่งขันสูง คนก็มีตัวเลือกเยอะขึ้น เขาก็จะพัฒนาสินค้าอะไรใหม่ๆ หรือทำราคาสินค้าเดิมให้ถูกลงมากๆ ที่สุด สุดท้ายคนที่ได้ประโยชน์ก็คือคนทั่วไปที่เป็นผู้บริโภคอย่างเราๆ นี่แหละ นี่ไต้หวันเขาจริงเอาจังครับ ไต้หวันไม่มีการผูกขาดครับ ร้านโชห่วยเต็ม สินค้าขายข้างทางเต็ม ไม่มีการเอาเปรียบครับ ไม่เหมือนประเทศไทยครับ เจ้าสัวผูกขาดครับ สินค้าอุปโภคบริโภค เพียงแต่เปลี่ยนห้างถือหุ้นแค่นั้นเอง ไปห้างไหนก็เจ้าสัวถือหุ้นหมดครับ ผูกขาดราคาสินค้าครับ นี่ผมเห็นมากับตาครับ กลับบ้านปีใหม่ เช้าราคาเนื้อหมูราคาหนึ่ง ตกบ่ายอีกราคาหนึ่ง เช้าราคาปลาหมึกอีกราคาหนึ่ง ตกบ่ายเพิ่มมาเฉยอีกราคาหนึ่ง นี่ชัดเจนครับว่านายทุนผูกขาดนั้น สิ่งที่เขาหวังคือกำไรสูงสุด เขาไม่ได้สนความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชน นี่ไต้หวันทำได้ครับ แต่ต้องเอาจริงเอาจังนะครับ ประเด็นที่สาม ซึ่งไต้หวันเขาจริงเอาจัง ทำอุตสาหกรรมใหม่ที่โลกอนาคตต้องการ ในขณะที่ไทยเรายังยึดการท่องเที่ยวแบบเดิมๆ และอุตสาหกรรมเก่าๆ เช่น ชิ้นส่วนยานยนต์ หรือสินค้าเกษตรเป็นหลัก เราวนเวียนอยู่ตรงนี้ 20-30 ปีแล้วครับ จนเริ่มตามเทคโนโลยีโลกไม่ทันแล้ว แต่ถ้าเราไปไล่ดูบริษัทท็อป 10 บริษัทของไต้หวันก็คืออุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์และชิปเซมิคอนดักเตอร์ ที่มีความต้องการสูงในตลาดโลก ทำให้ผลิตสินค้าได้ราคาสูงขึ้น บริษัทเองก็ขึ้นค่าแรงได้ง่ายโดยไม่ต้องกลัวขาดทุน ช่วยให้รัฐบาลไปขึ้นค่าแรงให้กลุ่มอื่นๆ ในประเทศได้ง่าย แล้วรัฐบาลก็เก็บภาษีตรงนี้ได้มากขึ้น วนไป support ในข้อหนึ่งได้อีกรอบและบริษัทที่รับทำชิปอันดับหนึ่งของโลกก็เกิดขึ้นที่ไต้หวัน เมื่อ 50 ปีก่อน และตอนนี้แค่บริษัทเดียวก็มีมูลค่าที่ใหญ่กว่า GDP ทั้งประเทศของไทย นี่ชัดเจนไหมครับ วิสัยทัศน์ของผู้นำเขา นี่เขาพัฒนาอุตสาหกรรม โลกยุคใหม่ สินค้าอิเล็กทรอนิกส์และชิปเซมิคอนดักเตอร์ ไต้หวันผลิต 60% ของยอดการผลิตทั้งโลก เขาคิดตั้งแต่ 50 ปีก่อนแล้วครับ นี่เป็นตัวอย่างให้เห็นว่าทำไมถึงจำเป็นต้องมีผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ รัฐมนตรีต้องมีความรู้เฉพาะทางในกระทรวงนั้นๆ ไม่ใช่เอานักธุรกิจไปเป็นรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข เอานักธุรกิจไปเป็นกระทรวงแรงงาน เอาหมอมาเป็นกระทรวงศึกษาธิการ แล้วมันจะพัฒนาไปยังไงครับ นี่คือประเทศไทยเราติดหล่มมานานแล้วครับ ถึงเวลาต้องปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ ถ้าไม่เช่นนั้นเราจะล้าหลังไปเรื่อยๆ หลักสูตรการศึกษาก็ยังเป็นหลักสูตรท่องจำอยู่เลยครับ อุตสาหกรรมยุคใหม่ที่ต้องการแรงงานคือ กราฟิกดีไซน์ การออกแบบ เรียนรู้นวัตกรรมจาก AI มีความคิดสร้างสรรค์ ไม่มีแล้วครับหลักสูตรท่องจำ มาเลเซียอินโดนีเซียเขาพัฒนาการศึกษาไปไกลแล้วครับ เรายังอยู่หลักสูตรเดิมๆ แล้วการพัฒนาประเทศ ถ้าไม่เริ่มจากการพัฒนาคนแล้วประเทศจะพัฒนาไปได้อย่างไรครับ นี่ประเด็นแรก มีจริงครับในโลกยกตัวอย่างให้เห็นคือประเทศไต้หวันเลยครับ ค่าแรงแพงแต่ของถูกครับ ไม่เหมือนประเทศไทย ค่าแรงถูกของแพง เทียบกับคุณภาพชีวิตประชากรแล้ว มันช่างห่างไกลกันเหลือเกิน เพราะผู้นำไม่มีวิสัยทัศน์ ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน มาร่วมกันเปลี่ยนแปลงประเทศด้วยกันนะครับ เลือกตั้งครั้งหน้าเข้าคูหา ถ้าเลือกพรรคเดิมๆ นักการเมืองเดิมๆ การพัฒนาประเทศก็จะถอยหลังเข้าคลอง เพราะนักการเมืองและพรรคการเมืองเหล่านั้น อยู่กับทุนผูกขาดมาโดยตลอด ซึ่งพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยก็ได้เห็นตามหน้าข่าวตามสื่อต่างๆว่า ใครเดินตามนักการเมืองปัจจุบันนี้ ไม่ใช่ประชาชนครับ แต่เป็นนายทุนผูกขาด ประเด็นต่อมาเรื่องฝุ่น PM 2.5 ล่าสุดผลการวิจัยของแพทย์ชัดเจนครับ ฝุ่น PM 2.5 เป็นสารตั้งต้นในการเกิดโรคมะเร็งปอด โรคทางเดินหายใจ อันนี้เป็นข้อมูลการวิจัยของแพทย์ชัดเจน ซึ่งปัจจุบันนี้ในหลายพื้นที่ของประเทศไทยโดยเฉพาะเมืองใหญ่ๆ กรุงเทพมหานคร เชียงใหม่ เชียงราย ภูเก็ต ขอนแก่น นครราชสีมา และอีกหลายจังหวัด เป็นพื้นที่สีแดงครับ เพราะฉะนั้น ร่างพระราชบัญญัติอากาศสะอาดเป็นความหวังอีกความหวังหนึ่งของคนไทย ที่จะมาแก้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 ได้ไม่มากก็น้อย พระราชบัญญัติบริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาด พ.ศ. เป็นความหวังของคนไทยในการแก้ปัญหาฝุ่นพิษ ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้มีสาระสำคัญเป็นการกำหนดกลไกในการบริหารจัดการและควบคุมกิจกรรมต่างๆ ที่ส่งผลให้เกิดมลพิษทางอากาศในทุกมิติ โดยได้กำหนดให้มีคณะกรรมการทำหน้าที่ในการขับเคลื่อนเชิงนโยบายและเชิงวิชาการ และการบริหารจัดการเชิงพื้นที่ กำหนดมาตรการควบคุมมลพิษจากแหล่งกำเนิดที่ครอบคลุมกิจกรรมที่ก่อให้เกิดมลพิษทุกรูปแบบ ทั้งโรงงานอุตสาหกรรม สถานประกอบการเกษตรกรรม การคมนาคมและการขนส่ง การเผาในที่โล่ง การเผาป่า การเผาในพื้นที่เกษตรกรรม การก่อสร้าง หมอกควันข้ามแดน ตลอดจนมีเครื่องมือหรือมาตรการทางเศรษฐศาสตร์ เป็นกลไกสนับสนุนให้ภาคอุตสาหกรรม ภาคธุรกิจ รวมถึงประชาชนทั่วไปมีส่วนร่วมรับผิดชอบ และมีบทบาทในการควบคุม ปรับลดและแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศร่วมกัน สาระสำคัญของร่างพระราชบัญญัตินี้คือ การจัดตั้งคณะกรรมการนโยบายอากาศสะอาด ซึ่งมีรัฐมนตรีเป็นประธานกรรมการ จัดตั้งคณะกรรมการเพื่อการจัดการอากาศสะอาด จัดตั้งคณะกรรมการอากาศสะอาดจังหวัด มีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานกรรมการ และคณะกรรมการอากาศสะอาดพื้นที่เฉพาะ ซึ่งจะแต่งตั้งเมื่อพบว่ามีสถานการณ์และระดับมลพิษทางอากาศในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งเป็นการเฉพาะ โดยมีหน้าที่และอำนาจในการบริหารจัดการเชิงพื้นที่ กฎหมายฉบับนี้จึงถือเป็นการให้สิทธิ์หายใจอากาศสะอาด ที่จะนำไปสู่การกำหนดให้รัฐมีหน้าที่ต้องดำเนินการให้ประชาชนในรัฐได้มาซึ่งสิทธิดังกล่าว เพื่อให้บุคคลมีสิทธิที่จะดำรงชีวิตด้วยอากาศสะอาดที่ไม่ส่งผลร้ายแรงต่อสุขภาพ อันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ได้รับการรับรองคุ้มครองในฐานะสิทธิมนุษยชน คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติบริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาด เริ่มทำการศึกษาตั้งแต่เดือนมกราคม 2567 ขั้นตอนหลังจากนี้เมื่อพิจารณาของกรรมาธิการเสร็จสมบูรณ์ทุกมาตราแล้ว จะมีการเปิดให้ประชาชนแสดงความคิดเห็นผ่านเว็บไซต์รัฐสภา โดยคาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคม 2568 จากนั้นจะนำร่างกฎหมายส่งต่อให้วุฒิสภาพิจารณาวาระ 1 2 3 หากขั้นตอนทั้งหมดเสร็จสิ้น จะนำขึ้นทูลเกล้าประกาศใช้เป็นกฎหมายต่อไป นี่เป็นอีกเครื่องมือหนึ่ง ซึ่งหลายภาคส่วนผลักดัน ไม่ว่าจะเป็นร่างของรัฐบาล ร่างของพรรคฝ่ายค้าน ร่างของประชาชน ล้วนแต่มีวัตถุประสงค์เดียวกัน คือแก้ไขปัญหา และคืนอากาศสะอาดให้พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนได้มีอากาศหายใจที่ปลอดจากมลพิษ ปลอดจากฝุ่น PM 2.5 ซึ่งเป็นสารตั้งต้นในการเป็นโรคมะเร็งปอด เพราะฉะนั้นในระยะเวลานี้ นโยบายรัฐบาลเริ่มเข้มข้น เพราะอากาศสู่วิกฤตแล้วครับ กรุงเทพมหานครก็ 30 เขตแล้ว ต่างจังหวัดอีกหลายจังหวัดพื้นที่แดงเถือกครับ หายใจเข้าไปนี่รู้สึกได้เลยว่าแสบจมูก ใครเป็นโรคทางเดินหายใจ ช่วงนี้พื้นที่สีแดงติดตามจากข้อมูลข่าวสารจากภาครัฐ ถ้าจะออกไปข้างนอกมีความจำเป็นต้องใส่หน้ากากที่ป้องกันฝุ่น PM 2.5 ได้นะครับ จะได้กระทบต่อสุขภาพน้อยที่สุด ตัวอย่างการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 มันแก้ได้นะครับ ถ้ารัฐบาลเอาจริงเอาจัง ประเทศจีนยังแก้ได้เลยครับ สิงคโปร์ก็แก้ได้ครับ เพราะรัฐบาลเขาเอาจริงเอาจัง รัฐบาลไทยเพิ่งจะมาตื่นตัว ล่าสุดก็เห็นเอาจริงเอาจัง กระทรวงอุตสาหกรรม รัฐมนตรีว่าการเอกนัฏ พร้อมพันธุ์ รัฐมนตรีขิง เริ่มมีมาตรการเข้มข้นในการห้ามเผา แต่ที่ไม่ขยับเขยื้อนคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมครับ รถควันดำเต็มกรุงเทพอยู่ครับ แล้วมันจะแก้ปัญหายังไงครับ ต้องบูรณาการกันทุกภาคส่วน รัฐบาลต้องเอาจริงเอาจัง เพราะนี่เป็นปัญหาระดับชาติ กระทบกับสุขภาพของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนครับ ไม่ใช่หาเสียงดีแต่พูด พูดแล้วก็ไม่ทำ ฉะนั้นต้องฝากประเด็นนี้ผ่านไปถึงยังรัฐบาลครับ นี่เป็นประเด็นที่สำคัญครับ เพราะถ้าไม่แก้ไขเรื่องฝุ่น PM 2.5 อย่างจริงจัง วันข้างหน้าประชาชนคนไทย ก็จะป่วยเป็นโรคทางเดินหายใจเยอะ ป่วยเป็นมะเร็งปอดเยอะ แล้วเราจะเอากำลังคนที่ไหนมาพัฒนาประเทศชาติประเทศไทยต่อไปครับ วันนี้ผมมาชวนคิดชวนคุยเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ